สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าเด้อพี่น้องจ้า ลุงหดหนทางอยู่แล้วลุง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  คือเปิดห้างนะลุง หึ ใคร ฮ้อนฮ้อน คือบ่หดดอกไม้อยู่เทิงก่อนนะลุงเอ้ย ฮะ เมื่อคืนพากันไปกินไปเที่ยวงานมันโอ้ย พาเพิ่นไปห้องบ่ได้ถ่ายคลิปดอก คิดว่าจะมีอะไรสุดท้าย บ่มีหยังพี่น้องเอ้ย ได้เสื้อซื้อได้เสื้อผ้าให้ ทางโป่งโป่งโป่งนะ อ่ะตีกลองทำอะไรล่ะลุง แป๊บสิ มาดามนอนร้านจ้ามาดาม
ทำไมน้ำมันไหลนิดเดียว
แล้วก็เปิดห้องน้ำนะบ่ ตอนเช้า
น้ำมันไหล
พาเด็กออกงาน คิดว่าสิมีแต่บอกดนตรีพี่น้องก็เงียบ เลยไปทำบุญซะ คนละ120เอาน้องเทนกับน้องเทนเนาะ วันนี้ก็งานเข้าอีกแล้วบุญแจกเข้า พอปู่ก็เล่าคน สิไปตลาดนัดพี่น้องก็กำลังแคท บ้านปัง ตลาดบ้านปัง บักไก่ก็มาบ่นะ ปลุกมาแล้วมันไม่ตื่น
ไม่ตื่น
ป้าโตไก่น้อยก็ไปว่านะ ไก่ ไก่น้อย คือมาใส่ส่งขาสั่นนะ ไก่น้อย ไปปลุกอาเทนบ่ยอมตื่น ทุญาก่อน บ๊ายบายโอ้ย <laughs> ถ่ายยาเทนแน่ ผู้เฮ้ยไก่หาไข่แล้วพูนะ ก้อยๆ บ๊ายบายปูเทนได้ไหม
บ้าม่วนบ่ไปเล่นบุญ
ยอดเลย สนุกเลย ไม่มีอะไร
เอาไปแต่เก่ามันบ่เป็นแนวนั้นได้เอ้ยนอน
อันนี้เงียบ บ๊ายบาย
บ๊ายบายปูเทนนะ
ว่าจะแล้ว
พูนปู
จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ มันเบิ่นซะ <laughs> ไป โอ้ ไปฮอดตลาดมาเลยพี่น้องบ่ได้ท่าหยังดอกเขาจะเปิดเพลง ผักตำลิงหมักแตง มาบวบคุณแม่อำมาลา อีเออ บวบค่ะบวบ เออเอา ไล่ส้นกันจะบอกนะ เบะ ตัวมันใหม่ยาดีไอ เออ <coughs> มาดาม มาดาม แม่น้อยขี่เจ็บท้องมาเจ้าเนี่ยนะ ผักแปะไม่รู้ย่างก็จะได้ไก่กินสำนันโอ้ สมบัติของแม่น่ะ <coughs> บวกบัวเนี่ย ตากไว้กิน ไปไหนกันหมดแล้วเด็กๆอันพี่เห็นแม่ไปตลาดจนมาแล้วน่ะ
สวัสดีพี่น้อง
แฮม อีน่อย
ทุทุลูกทุ
อีน่อย
เดินเดิน
บ่สิเปลี่ยนสื่อให้ใหม่กันไหม
ทุทุปินหนามาที่ลูก
เปลี่ยนสื่อใหม่กันไหม
ทุทุทุ ทุ
ตัวย่าก่อนอีน่อย
คนกระเป๋าอ่ะ
อีน่อยตัวย่าก่อนไพ่เปิดเพลง ตัวย่า เปลี่ยนสื่อใหม่กันไหมบางฮัมเนี่ย เป็นอีนางกันไหม บ่อีเติ้ลมาเอาแล้ว ไอ้น้องเพื่อน
โอ้ยตัวพระเจกษา
มาดามไอบอก <coughs> พอลองเท่นขึ้นเทิงหมูจ้าพี่น้อง <coughs> ทำความสะอาดร้าน มาดามเป็นคนถูร้านเหรอ
ไม่ถูกร้าน
ใครถูล่ะคะ <coughs> แป๊บซี่ แป๊บซี่
งาข่าวแล้วที่ร้าน หุ้งกระซุกทำ
หนึ่ง
น้ำเดือดแล้วเด้อ
มีเห็ดด้วยนะจ๊ะพี่เห็ดด้วยนะแพ็คละ20 20คันหัวเด้อ มาดามมาขึ้นเกลือไก่เกลือเป็ดแล้ว สาวเอ้ยนอนอยู่ร้านนะจ๊ะ ตัวน้องเทนก็ไปหด ดอกไม้อยู่เทิง อ้วน โอ้ยบอกอ้วนมาขึ้นจะมานอนกลน โพดโพอ้วนเลย <coughs> นอนกลนมากเลยไอ้อ้วน หัวห้าวยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปายเอ้ย <coughs> อ้วน ใช่แล้วอ้วนนะ ย่างไปทางไหนล่ะ ไปสิ <coughs> ไปสิ ขี้ดื้อ เช้า พอน้องเท็นกับโหดสวนอยู่เทิงพี่น้องจ้าโหดดอกหมอกดอกไม้สวนนี่พอพอแหละ มอนี่กับเซล่าเด้อพี่น้องจ้าฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็วันพระเนาะเดี๋ยวห้องก็ขึ้นไปร่วมดอกไม้คือเก่าบ้านน้องแต่ สบายดี